พี่น้องครับนะวันนี้ จารย์บุญมานะคนบ่อย่านเท่า อาจารย์บุญมาสุตคารนะครับ และก็อาจารย์บุญมาพาเพลินพาม่วนมีโอกาสได้ นะมาเยี่ยม นะสุภาพบุรุษ นักรบผู้ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับ ความพิการของตัวเองนะครับ นี่วันนี้อยู่ที่หน้าศูนย์เรียนรู้ นะนิคมทหารผ่านศึก แปลงที่แปดอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับใครที่ท้อ ใครที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ดูบุคคลคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับคนที่อยู่ในภาพ อยู่ในวิดีโอกับพ่อใหญ่บุญมานี่แหละเขาคือนักสู้ชีวิตเขาสู้แบบไหนเขาทำอะไรเดี๋ยวจะพาไปชมชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะประจำวันแต่ละวันนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับไลฟ์สดไลฟ์บุ๊กเนาะ นี่คือประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทหารผ่านศึกแปลงที่แปดนะครับผมสิบตรีสมศักดิ์เรืองศรีนะครับวันนี้ก็มี นักจัดรายการวิทยุคนดังเนาะก็มาเยี่ยมเยียนที่ศูนย์เรานะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากกันแล้วกันนะครับ ขอให้ เป็นกำลังใจให้กับวิรักแฟนเพลงในเฟซไลน์ด้วยเนาะ ชีวิต ไม่ท้อแท้นะครับเราจะทำเพื่อพ่อเราจะสานต่อที่พ่อทำ ถึงเราจะพิการเราจะไม่ให้ความพิการหายไปกับ ลมหายใจนะครับ
ครับ นี่คือชีวิตประจำวัน ในแต่ละวันของเขานะครับ ท่านสิบตรี สมศักดิ์เรืองศรี นะ ปกติแล้วจะทำงานกลางคืนนะครับกลางคืนนะฮะ นี่ละ จะจับโน่นจับนี่อะไรเศษอะไรที่มันสกปรก นะฮะโดยมีนี่ครับ เจ้า เจ้าเจ้าอะไรนะท่านท่านท่าน
คาราบาว
ท่านคาราบาวเป็นเพื่อนนะครับ
คาราบาว
คอยอารักขาคาราบาวเอ้ย ดูพ่อนะลูกนะนี่ คาราบาวเป็นเพื่อนยามค่ำคืนนะครับเขาจะดูให้ว่าเออมันมีอะไรแปลกปลอมมาหรือไม่นะครับนี่คือชีวิตประจำวันนะครับบุคคลตาพิการทำได้ยังไง นะฮะปลูกมะพร้าว นะไม่ใช่ปลูกกินอย่างเดียวครับปลูกขายด้วยเนี่ย เนี่ยโดยใช้รถสลี่คันนี้แหละครับเวลาลูกค้ามาเนาะท่านก็จะตัดมะพงมะพร้าวใส่เองเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ได้ดูนะว่าวิธีการตัดมะพร้าวน่ะขึ้นเองจริงหรือเปล่านี่ครับมะพร้าวแต่ละต้นอู้ยอ่อนซอนนะฮะนี่ท่านก็จะมาตรวจมะพร้าวแหละครับ นะฮะแล้วก็มีความรู้เรื่อง การตรวจมะพร้าวด้วยนะว่าลูกไหน นะทนานไหนมันพอที่กินได้ นะครับหรือกินไม่ได้มันมีเนื้อมีน้ำหรือเปล่า นะมีความชำนาญมากนะครับนี่คือต้นมะพร้าวที่ท่านปลูกเอาไว้สิบ ตรีสมศักดิ์เรืองศรี นะฮะเห็นไหมครับแต่ละวันมีไม้เท้าอันเดียวนะครับ อืมเป็นตัวนำทางก็จะเก็บจะกวาดจะอะไรประมาณนี้นี่คือชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ส่วนมากจะทำกลางคืนนะครับเพราะว่ากลางคืน หรือกลางวันไม่เป็นอุปสรรค นะเพราะว่าไม่ได้ใช้แสงตาอยู่แล้วเราใช้ความชำนาญนะครับ ในการ ดูแลทนุบำรุงต้น มะพร้าวนะฮะนี่ครับสวนมะพร้าวที่ท่านมองเห็นนี่แหละฮะ นี่แหละครับคือสวนนะในโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองที่นี่มีผลผู้คนรักกันนะครับวันนี้เบื้องหลังการทำงานนะ มาถ่ายการทำงานให้ท่านได้ดูเนาะการทำงานของสุภาพบุรุษนะฮะท่านสิบตรีสมศักดิ์เรืองศรีครับอดีตนักรบสมรภูมิรบหลายสมรภูมินะครับนะตอนนี้ก็มาทำงานส่วนตัวนะมีความสุขกับการอยู่กับไร่กับสวนเนาะอ้าวขอบคุณนะครับวันนี้นะฮะท่านสมศักดิ์ครับ วันนี้สู้ๆนะครับ
ไหนมะพร้าวอาจารย์จะแบก
อยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมผมพูดได้ไม่เป็นไรได้ผมจะไปพากเอาทีหลัง ท่านอย่าเพิ่งถอดชุดนะเดี๋ยวเราจะถ่ายถ่ายชุดคนสวนอีกทีหนึ่ง เพื่อทำวิดีโอ ผมไปตัดต่ออีกทีหนึ่ง ผมไปเอาเสียงออก